ลืมตาสิจ๊ะ แต่งงานกับพี่นะจ๋า
แม่คะ
ไอลูกหายไปไหนมาแม่ตามหาตั้งนานแน่
ลูกเหรอ นี่ จ๋ามีลูกติดเหรอทำไมจ๋าไม่เห็นบอกพี่เลยอ่ะ
ใช่ค่ะคือหนูว่าจะบอกพี่โจวันนี้แหละแล้วก็ เรื่องขอแต่งงาน หนูตกลงนะคะ
ตกลงบ้าบออะไรกันล่ะไม่เอาเว้ย ผู้หญิงที่มีลูกติดแบบเนี้ยผู้ชายที่ไหนมันจะไปอยากได้ ทุเรศน่ารังเกียจ
ทำไมถึงว่าแม่แบบนี้ล่ะคะการที่แม่มีหนูเนี่ยมันน่ารังเกียจตรงไหนคะการที่แม่ดูแลหนูได้เนี่ยก็จะดูแลคุณลูกได้ด้วยสิคะ
น่ารังเกียจสิ ผู้หญิงที่มีลูกติดเนี่ย ควงไปไหนมาไหนคงอายคนแย่ ยิ่งถ้าฉันได้แต่งงานด้วยนะ เฮ้ยคงเป็นตาบาปฉันตลอดชีวิตแน่เลย
พี่โจ ทำไมพูดแบบนี้ล่ะคะ พี่ก็มีลูกติดเหมือนกันหนูไม่เห็นเคยคิดแบบนี้เลย
มันไม่เหมือนกันเว้ย ผู้ชายที่มีลูกติดเนี่ยมันแสดงถึงความเป็นยอดชาย ส่วนผู้หญิงที่มีลูกติดเนี่ยมันแสดงถึงความย้ำชา
พี่โจ ได้ถ้าพี่พูดแบบนี้เนี่ยงั้นเราก็จบกัน
พี่ก็ไม่อยากเอาจ๋าเหมือนกันจะไปไหนเข้าไปเลย
ได้ แต่พี่จำไว้นะ ว่าผู้ชายที่มีความคิดแบบพี่เนี่ย มันไม่มีทางไปไหนได้ไกลหรอก แล้วคนที่ทุเรศคือพี่ ไปเถอะไอ
โถ่เว้ย อวดดีนัก บอกแล้วว่าคนอย่างกูต้องได้ดีแน่นอน
แม่คะ
ว่าไงลูก
ที่คุณลุงคนนั้นบอกว่า ผู้หญิงที่มีลูกติด มันน่ารังเกียจจริงเหรอคะแม่
ไม่จริงเลยนะไอ ผู้หญิงที่มีลูกติดเนี่ยเขาไม่ได้น่ารังเกียจแล้วก็ไม่ได้เป็นคนไม่ดีด้วย ออกจะเก่งซะด้วยซ้ำ ที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แล้วก็สามารถเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้โตมาได้ขนาดนี้
งั้นเหรอคะ งั้น แม่ก็ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะคะ แม่ไม่ต้องไปเสียน้ำตาให้กับคนที่เขาไม่เห็นค่าในชีวิตของแม่หรอกนะคะ เราเชื่อนะคะว่าบนโลกใบนี้ยังมีผู้ชายดีๆอีกตั้งหลายคนที่พร้อมจะดูแลแม่ และก็อยากเป็นพ่อของหนูด้วยค่ะ
จ้าขอบใจมากนะลูก
และกว่าจะถึงวันนั้นหนูก็จะเป็นคนอยู่ข้างๆแม่เองนะคะ
หรอมาให้แม่กอดหน่อย
นี่จ้ะ
ตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นค่ะแม่
อ้าว นึกว่าใครที่แท้ก็อีแม่ลูกติดหัวเน่านี่เอง
พี่โจ
ใครเหรอคะ
ก็แค่แฟนเก่าที่พี่ไม่เอานะจ๊ะ อ๋อ นี่อย่าบอกนะว่า มาคัดเลือกนิตยสารแม่ลูกด้วยอะ แต่เสียใจด้วยนะยังไงลูกฉันก็ต้องได้อยู่แล้ว เพราะว่าเขามีแม่ที่ทั้งสวย และเก่งกว่าจ้า มองอะไรเด็กบ้า
เอา สวัสดีครับทุกคน ไหนๆก็มากันพร้อมทั้งสองครอบครัวแล้วถ้างั้นวันนี้ผมจะประกาศผลแล้วนะครับว่าใครจะได้เป็นนางแบบนิตยสารแม่และเด็ก
ครับประกาศผลเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นเชิญคุณหวานประกาศได้เลยครับ
ค่ะคุณมิ้ง
เฮ้ย
คนที่จะได้มาเป็นแบบแม่และเด็กในวันนี้ ก็คือ คุณจ๋า และก็หนูไอค่ะ ส่วนคุณโจ
เก่งมากลูก
แล้วก็ลูกตกรอบนะคะ
นี่มันอะไรกันหวานนี่หวานเล่นบ้าอะไรเนี่ย
งงเหรอคะอย่าเพิ่งงงสิคะคุณดูโง่ เรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณแล้วก็ตรรกะห่วยๆของคุณต่างหากนะคะ เฮ้ยปล่อยนะปล่อยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เฮ้ย
ปล่อยก็โง่สิวะ
นี่มันโจรนี่นะ
ปล่อย โอ๊ยอีเด็กบ้าโอ๊ยคุณตำรวจคะทางนี้ค่ะตำรวจเหรอ
พี่คะ พี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
พี่ไม่เป็นไรจ้ะ ขอบใจมากนะที่มาช่วยพี่อ่ะหนูใจกล้ามากเลยนะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ อ๋อ แล้วพี่อย่าลืมไปแจ้งความด้วยนะคะ หนูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แม่คะ
ไอลูก
นี่ จ๋ามีลูกติดเหรอทำไมจ๋าไม่เห็นบอกพี่เลยอ่ะผู้หญิงที่มีลูกติดแบบเนี้ยผู้ชายที่ไหนมันจะไปอยากได้ ทุเรศน่ารังเกียจ
ผู้ชายแบบนี้ ยังมีอยู่อีกเหรอ
งั้นก็แปลว่าคุณโจไม่มีคุณสมบัติที่ทำงานร่วมกับเราสินะครับเพราะว่ามีความคิดที่แย่ต่อสังคม
ใช่ค่ะ เรื่องแบบนี้สังคมก็คงไม่ชอบถ้าเกิดว่าฉันรับคุณแล้วก็ลูกเข้ามาทำงานด้วย สังคมก็คงรังเกียจตามแน่ๆ
พวกแกหลอกฉันเหรอ ไอ้พวกเลว
ใช่ไง เพราะฉันอยากให้คุณรู้ว่าคนที่มันโดนลดคุณค่าในตัวเองเนี่ย มันรู้สึกแย่แค่ไหน
ใช่ครับดูคุณเนี่ยเป็นคนที่มั่นใจตัวเองมากเลยนะ ว่าตัวเองเป็นคนที่ดีเลิศไปหมดทุกอย่าง แต่ก็คิดว่าพวกเราจะรับครอบครัวคุณเข้ามาทำงานด้วย นี่ขนาดตัวของคุณเองยังไม่กล้าเอาลูกแล้วก็ครอบครัวคุณมาให้เราเห็นหน้าเลย
ก็ต้องอย่างนั้นสิวะ ใครมันจะไปชอบผู้หญิงที่มีลูกติดแล้ววะ พวกแกคิดผิดแล้ว
ไอ้คนใจร้ายนิสัยไม่ดีนี่แหละ
เฮ้ยอีเด็กบ้า
อีชั่ว มันไม่ผิดหรอกนะที่พี่จะมีความคิดเป็นของตัวเองจะชอบอะไรไม่ชอบอะไร จะเก็บไว้ก็ดีนะเพราะตอนเนี้ย มันกลิ่นฟ้าฟุ้งไปหมดแล้ว
อีจ๋า
หยุด อย่าทำกิริยาต่ำๆในบริษัทของผม ถ้าไม่อย่างนั้นผมจะเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุด
แล้ว ที่จ๋ามันตบหน้าผมอ่ะคุณไม่ว่าอะไรมาเลยอ่ะ
ก็เพราะว่าคุณอะ สมควรแล้วที่ต้องโดนแบบนี้รีบออกไปซะ เพราะว่าฉันต้องการคุยกับทีมงานของฉันต่อ
ยังไม่ออกไปอีกแจ้งความแม่ง
ออกก็ออกวะเฮ้ย
ขอบคุณพวกคุณมากเลยนะคะที่ช่วยฉันกับลูกขนาดนี้
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมเต็มใจ
ใช่ค่ะ และอีกอย่าง คุณอย่าเสียใจแล้วก็รู้สึกแย่กับคำพูดผู้ชายคนนั้นเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้มีค่าพอที่จะทำให้คุณแล้วก็ลูกรู้สึกแย่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้หนูกับแม่มาเป็นแบบนิตยสารค่ะ
จ้ะ ตั้งใจทำให้เต็มที่เลยนะคนเก่ง
ค่ะขอบคุณค่ะ